ยังไหลอยู่คนดูมา ได้ลุ้นครับวันโหมด อีกหนึ่งตัวอุ้ย สวยอยู่ดู720ถ้าปลาแถว3มาน่าจะดีอ่ะ ผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะ เอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผมบินบินน้ำเต้าปูปลานั่นเองนะครับผมก็มาดูกันนะครับผมว่าจะรอดหรือเปล่าในทุน50 บาทนะครับผมก็ไปลุยกัน let's go นะครับผม ไปเลยละกันนะครับผมมาดูเปิดแรกมายังเงียบอยู่ เปิดต่อมายังเงียบอยู่นะฮะท่านผู้ชมยังไงมีแค่50 bet 5วัดใจอะคนดูคิดว่าไงอะ ของจริงเลยปะล่ะ ของจริงเลยปะล่ะผมของจริงเลยปะล่ะคนดูมา โอ้โหขนลุกเลย14 บาทยังไงครับผม2 บาท ยังไงคนดูเฮ้ย เว้ย สวย ไหลไหมสวยอย่างนั้นเลยครับผม โอ้โหก็กลัว ไอเราก็อุตส่าห์กดแบบว่า ปิด auto <laughs> กลัวหมดไม่ใช่หรอกคนดู ช่า แข็งโป๊กกับเกมอะ ดีนะจังหวะเมื่อกี้ ได้ขึ้นมา100เอ้ยได้ขึ้นมา50 บาทใช่ปะ สวย ที่แรกมันเหลือ21 บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะอุ้ยตอนนี้120เลยเหรอ ได้อยู่นะครับผม มาดีคนดูแค่นั้นแหละ140 บาทนะครับผมรางวัลก้อนโต มากับมาสวยๆกันเลยนะ เบ็ด10 บาทเลยมี200ละ ค่อยๆขึ้นทีละนิดนะคนดู สวยอย่างนั้นเลยนะครับผม โบบานไปอีกรอบนะครับ36 บาทแล้วน้ำเต้าปื้มน้ำเต้านะครับผมดู น้ำเต้าเน้นๆนะฮะก็ดูช็อตนี้นะครับผมมาดูโอ้โห โคตรชอบเลยนะครับผม324 29 บาทนะครับผมมองยังเป็นเลข4วะเนี่ย <laughs> โอ้โห500แล้ว bet 30ผมต้องมาแล้วแหละ เป็นไงไม่แนะนำทำตามนะครับผมมาดู วัดใจวันนี้วัดใจมาวัดใจครับผม bet 30แต่มันไม่ค่อยไหลอ่ะ โอ้ยยังไง free spin ขอสักตัว สักตัวมันต้องมา ไอ้ยายังไหลอยู่คนดูมาได้ลุ้นครับวันหมด อีกหนึ่งตัวอุ้ย สวยอยู่ดู720ถ้าปลาแถว3มาน่าจะดีอ่ะ <laughs> สลับกันได้ปะ เบอร์ไปนะพวกนะฮะ850 บาทนะครับผม 862 บาทจุด50 สตางค์นะครับผมรางวัล กันโตนะครับผมไม่ซูเปอร์นะฮะ2077แล้วตอนนี้ bet 40ครับผมขึ้นทีละนิดทีละน้อยนะฮะคนดู ขึ้นทีละนิดทีละน้อย bet เยอะแตกน้อยอะไรอย่างงี้เหรอ <laughs> มา 1,000ครับผมช็อตนี้ ได้อยู่นะฮะได้เยอะ อีกสักนิดก็จะเลิกแล้วนะครับผมเพราะว่ากำไรเน้นๆแล้ววันนี้ เน้นๆแล้ววันนี้กำไรก็ดูโอ้โหดูแล้วดูแต่ละช็อตนะก็ดู โอ้โหเกินต้านเลยครับคนดู โอ้โห สวยๆครับ 2,426 บาทนะฮะคนดูนะครับผม ก็โอเคสำหรับวันนี้นะครับวินวินน้ำเต้าปูปลาก็ทำกำไรให้ได้เยอะมากนะครับผมวันนี้ก็คุ้มสุดๆนะครับผมก็ very good เลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ นะฮะใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็